รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับยี่ห้อ Panasonic นะครับโมเดล อาร์ เอ็กซ์ เอ็ม สี่สิบ ครับตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับมีเลขเคาน์เตอร์ด้วยนะครับตัวนี้ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับมีสายไฟแถมให้นะครับ มีช่องใส่ถ่านนะครับเป็นถ่านเบอร์ดีสี่ก้อนนะครับล้างถ่านสะอาดทดสอบเรียบร้อยนะครับใช้ถ่านได้ปกตินะครับใช้ถ่านสี่ก้อนเลข serial ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ซื้อไปเสียบไฟบ้านเราใช้ได้เลยพร้อมใช้เลยมีสายไฟแถมให้เรียบร้อยนะครับ สินค้ามีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับสินค้ามือสองงดดราม่านะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กนะครับกดมาด้านขวาสุดจะเป็น เอ เอ็ม นะครับฝั่งนี้จะเป็น volume นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปรับเสียง drop กับเสียงกังวานนะครับ
ต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ยโรงพยาบาล
อันนี้ เอเอ็ม นะครับ เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น เอฟ เอ็ม วิทยุแล้วแต่คลื่นแล้วแต่บางพื้นที่นะครับ จะน้อยจะเยอะ มีรอยบุบตรงนี้นิดนึงนะครับแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ คลื่นน้อยคลื่นเยอะแล้วแต่พื้นที่นะสำหรับวิทยุนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะ อาจจะวิทยุลงเทปกด play บน record นะครับ
พี่รุ่นพี่ที่อยู่บริเวณแถวนั้นนะพี่ก็ถามมาเลย
มีช่องไมค์ในตัวนะครับไว้อัดเสียงลงนี้นะครับ เลขเคาน์เตอร์เดินนะครับเล็กนิดนึงนะครับแทบมองไม่เห็นนะครับเลขเคาน์เตอร์มันจะอยู่ลึกนิดนึง เดินปกตินะครับ เลื่อนมาซ้ายสุดเป็นเทปนะครับกอขวาลองฟังที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นี่ครับที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ หูฟังแถวปกตินะครับสถานะไฟติดปกติหมด ที่อัดจากวิทยุส่วนดูเลขเคาน์เตอร์นะครับเดี๋ยวจะกรอให้ดู ได้ปกตินะครับเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ กดซ้ายกับขวาเต็มระบบเลยเสียงไม่มีหย่อนไม่มียาน
水のほとり
เสียงดีมากนะครับลำโพงมันตัวใหญ่นะครับตัวเท่าฝ่ามือเลยนะครับ
眼つぶれば懐かしい遥かな大勢
เสียงใสเสียงดีครับพกพาสะดวกครับใส่ถ่านแค่สี่ก้อนหรือว่าเสียบไฟบ้านเราได้ด้วยนะครับ
遠い空。
โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับผม